เก็บที่คืนพระเจ้าอยู่หัวนะคะ มีคนหลอกเงินพระเจ้าอยู่หัว มาซื้อที่ไว้สะสมไว้ทั่วประเทศ ตรงนี้ก็เป็นตรงซอยไซมาเจ็ดนะคะ ก็มีเกือบเกือบสิบแปลงนะคะ ที่หลอกซื้อ นะคะ หลอกหลอกเอาเงินพระเจ้าอยู่หัวมาซื้อว่าจะให้คนนู้นคนนี้และให้หนูหรือให้อะไรที่ว่าตอบแทนเรื่องช่วยงานในวังลับๆนะคะ แต่เขาก็หลอกนะคะ แต่หนูยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ ก็อยู่ในกลุ่มนาลุงพลนั่นแหละค่ะ เขาก็ไม่ได้มาช่วยหาหลักฐาน ก็เห็นมาทีไรก็ทำเรื่องที่ดินที่ดินแล้วก็สะกด ถ้าใครจงรักภักดีกับลุง เขาก็จะมีตัวหนึ่งที่ทำให้ออกไปให้ทะเลาะกันนะคะ แม้แต่พ่อแม่ลูกเขาก็สะกดแบบนั้นนะคะ ก็ต้องหยุดคนคนนี้ให้ได้นะคะ ฝากทีมงานด้วยนะคะ หนูเก็บที่มาคืนพระเจ้าอยู่หัวนะคะ อันนี้ก็ฝากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะ เพราะว่ามีคนอยู่เบื้องหลังคุณลุงนะคะ ก็มีการสะกดเอาไว้ ป้าก็พยายามที่จะมาที่บ้านหนูนะคะ แต่ก็เข้าไม่ได้ น่าจะโดนสะกดไว้นะคะ ก็พี่นาทีก็ดูแลป้าเป็นอย่างดีนะคะ แต่คนที่ซ้อนแผนข้างหลังเนี่ยน่ากลัวนะ ที่ตรงนี้เคยเห็นป้าแตนกับพี่นาทีมากับทีมงานนะคะ ตรงนี้เปิดตั้งนานแล้วแต่นะคะ สร้างตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ ก็ เคยเห็นป้าแตนกับพี่นาทีทีมงานมานะคะ หลายเป็นปีแล้วล่ะ ที่ตรงนี้ก็อีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่หลอกเงินพระเจ้าอยู่หัว มาซื้อนะคะ แล้วบอกจะให้หนู หนูก็งง ยังไม่ได้สักบาทเลยอะ ตรงนี้ก็อีกแปลงหนึ่งนะคะ หลอกเงินพระเจ้าอยู่หัวมาซื้อนะคะ แล้วก็บอกว่าซื้อให้หนู หนูยังไม่ได้สัมผัสเลยนะคะ แม้แต่ใบหญ้า มีแต่ ตามค่าอะไรกันก็ไม่ถูกนะคะ อย่าทำนะคะ ขอร้อง ของจริงค่ะ วันนั้นมีคนมาสะกดไว้ที่ต้นไม้ตรงนี้เนี่ย กิ่งไม้เนี่ยหนูก็มาน้ำมนต์ราดถอนไปแล้ว เนี่ยค่ะ ที่ไม่ใช่น้อย หลอกเงินพระเจ้าอยู่หัวมาซื้อนะคะ แก๊งนี้อยู่ที่บ้านลุงพลแล้วก็อยู่แถวๆนี้ค่ะไซม้านี่แหละ แต่ว่าหลอกหลอกแบบ ให้ลุงพลแบบเป็นหนังหน้าไฟ นะคะ ทำไม่ถูกนะ ตรงนี้ก็อีกแปลงหนึ่งนะคะ หลอกเงินพระเจ้าอยู่หัวมาซื้อนะคะ แล้วก็บอกว่าซื้อให้หนูหนูก็งงนะคะ ยังไม่เจอเลยค่ะ ตรงนี้ก็อีกแปลงหนึ่งนะคะ ก็หลอกเงินพระเจ้าอยู่หัวมาซื้อนะคะ ขยับวันละนิดวันละหน่อยนะคะ หลอกไปวันวันหนึ่ง เป็นเงินเท่าไหร่คะพระเจ้าอยู่หัวเสียเงินไปเท่าไหร่คะ ที่ไม่ใช่น้อยนะคะ เนี่ยหลอกเงินพระเจ้าอยู่หัวมาซื้อทั้งนั้นเลย คดีเดียวกับพระคมเชื่อมโยงกันกับ นักการเมือง มีแผนจะซื้อหมดเส้นนี้นะคะแล้ววางแผนไว้ตรงวัดแดงอีกนะคะ จะหลอกให้คนมาซื้อที่นะคะแล้วสะกดทับนะคะเหมือนที่ของ ที่คุณทักษิณซื้อไว้ที่รัชดาหรือเปล่านะนั่นนะคะประมาณนั้นแหละให้ซื้อซื้อไว้แล้วสะกดด้วยมนต์อาคมทับนะคะ สุดหูสุดตาไหมคะเนี่ยตลอดซอยเนี่ย นี่หลอกเงินพระเจ้าอยู่หัวมาเท่าไหร่เนี่ย พระเจ้าอยู่หัวรู้เปล่าไม่รู้แหละ กำลังแจ้งให้เนาะบอกให้ จะเอาให้หมดซอยว่างั้นน่ะ เตรียมจะให้ซื้อบ้านหลังนี้อีกอีกแปลงหนึ่ง กะกวาดเรียบอ่ะเนี่ยวันนั้นหนูเห็นป้าแตนกับลุงนะพี่นาทีมาบ้านหลังเนี้ย ประมาณนี้เนาะ ก็เยอะอยู่ สุดหูสุดตา แปลงนี้ยังไม่ได้ซื้อนะคะแต่เตรียมวางแผนแล้วนะคะ วางแผนหลอกพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะคะ แล้วก็แปลงนี้นะคะ แปลงนี้ก็เตรียมหลอกพระเจ้าอยู่หัวให้ซื้อนะคะ ตรงนี้ก็ซื้อแล้วนะคะหลอกเงินพระเจ้าอยู่หัวมาซื้อนะคะ แล้วก็แปลงโน้น แต่ก็หลอกหลอกให้ซื้อแปลงข้างหลังอีกอีกแปลงหนึ่งหลอกให้ซื้ออีกแปลงนึงนะคะแต่ยังไม่สำเร็จ แต่หลังนี้ซื้อแล้ว แล้วก็แปลงนี้อีกนะคะ แล้วก็แปลงนี้อีกนะคะ หลอกเงินพระเจ้าอยู่หัวมาซื้อนะ แปลงนี้ก็ยังสงสัยอยู่นะคะ เป็นร้านอาหาร ส่วนหนังยาง หนังยางที่โยนนี่ก็คือรัดการเงินหรือว่ารัดที่รัดทางนะคะ แต่เขาทำไม่ได้หรอก แล้วก็สองแปลงนี้นะคะ แพงมากติดถนน แล้วก็แปลงนี้นะคะ หลอกเงินพระเจ้าอยู่หัวมาซื้อนะคะ
ตรงนี้บริวะบริเวณสะพานพระนั่งเกล้านะคะ
อยู่ในกลุ่ม งานบ้านลุงพล แอบแฝงตัวอยู่ทำเป็นการค้าที่ดินตลอดนะคะ
ก็ตั้งแต่ปากซอย
ไม่ได้ช่วยหาหลักฐานให้ลุงพลเลย
ไซม้าเจ็ดเข้าไปนะคะเมโทรักแล้วก็เข้าไปเรื่อยๆนะคะ
แค่แฝงมาทำการค้าที่ดินนะคะ
จะพบนะคะ จนเกือบถึงวัดแดงนะคะก็หลอกเงินพระเจ้าอยู่หัวมาซื้อนะคะ
เรารู้แล้วนะคะ หลอกให้คนด่ากันมั่งคนที่จงรักภักดี
ดูดเงินในวังดูดเงินที่วัดที่ ญาติโยมไปสร้างพญานาคสร้างอะไรนะคะ
อ่า
เขาหลอกเอาเงินส่วน
รักลุงก็จะโดนกำจัดนะคะประมาณนี้พวกเขาจะทำกันแบบนี้
ส่วนหนึ่งไปนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเงินในวัง สร้างรูปปั้นยักษ์ก็เหมือนกัน
โยงคดีพระคมแน่นอนค่ะ
เขาก็หลอกเงินมาแล้วก็มานะคะ เอาเงินพระเจ้าอยู่หัวนี่แหละมาซื้อที่ แล้วก็เตรียมแบ็คนะ เตรียมแบล็กเมย์คืนประมาณเนี้ย หนูก็เลยเก็บที่มาส่งพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ขอให้ได้คืนครบทุกแปลงนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นที่ที่เหมือนติดป้ายบอกขาย หนูไม่แน่ใจว่าใช่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไหม ถ้าใช่ก็คือเช็คว่าคนอยู่อ่ะเขามีเงินเดือน แล้วเขามี
ที่ถ้าขายไม่ได้ให้ดูว่า
อ่านะ รายได้อยู่สบายหรือเปล่า ขออโหสิกรรม
มีการสะกดจาก
ไม่อยากยุ่งแบบนี้
อ่าผู้เห็นผลประโยชน์ไหมอยู่ฟร
ก็ขอให้ขึ้นสู่กรรีมสัพเพสัตตาเวลาโหนตุ
มีเงินเดือนดูแล
พยาปชาสุนิทาโหนตุ
นะคะอาจจะเป็นไปได้ขออโหสิกรรมด้วยนะ
เขียตนังปริหรันตุ
อันนี้ไม่รู้ว่าใช่ของพระเจ้าอยู่หัวไหมที่อาจจะมีการจ้าง แล้วก็ให้คนดูแลแล้วก็ประกาศขาย แต่เอะใจไหมว่าทำไมขายไม่ได้คาดว่าน่าจะมีการสะกด อาจจะมีเรื่องอยู่สบาย มีเงินเดือนกินประมาณนี้ขอโทษนะ
ตรงนี้ก็เส้นสนามบินน้ำนะคะ เลยกองสลากไปนิดนึงก็น่าจะเป็นเงินของพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ตรงข้ามร้านแก๊ส อันนี้ก็ในซอยกาหลงนะคะ ก็เป็นเงินพระเจ้าอยู่หัวไม่ทราบว่าใครหลอกมาทำหรือเปล่านะคะ ดูมันเงียบแปลกๆ อันนี้ก็อีกแปลงกำลังทำนะคะ แต่หนูว่าตอนนี้มีการหลอกขายปูนขายเหล็กนะคะ ให้สร้างนู่นสร้าง แต่ว่าคนจะอยู่จริงอาศัยจริงทำประกอบกิจการได้จริงมีไหมนะคะ เช็คตรงนี้ก่อนนะคะ อาจจะหลอกให้สร้าง แล้วก็เป็นตึกร้างก็ไม่ดีนะ
ตรงนี้ก็ด้วยเนาะ ตรงนี้ก็ในซอยกาหลงนะคะนี่ก็หลอกเงินในวังมาซื้อที่ไว้นะคะ
อันนี้ก็ในซอยกาหลงนะคะ ก็หลอกเงินซื้อที่ไว้นะคะ
เยอะมากค่ะ
น่าจะเป็นเงินของพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็มีคนแอบเอาขยะมาทิ้ง
เรียกว่าทั้งจังหวัดเลยค่ะ
ซึ่งตลอดซอยนี้นะคะซอยกาหลงนะคะ จากร้านแก๊สแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะซอยแรก
หลอกเงินวังมาซื้อเนี่ยทั่วประเทศเลยแถมมาทิ้งขยะกัน
ก็หลอกซื้อปลูกกล้วยบ้างทิ้งร้างบ้างถามว่าได้ประโยชน์ไหม
เฮ้ย ตรงนี้ก็อีกเนาะ
จะพูดยังไงก็ดูเอานะคะ เป็นกี่ปีมาแล้วยังไม่มีใครได้เก็บผลประโยชน์นะคะ
หลอกมานานแล้วเนี่ยดูต้นไม้ว่าโตขนาดไหน
หลอกเงินมาซื้อแล้วกะว่าจะวางยาพระเจ้าอยู่หัวจะวางยาพระองค์ที
หลอกเงินวังมาซื้อที่ในตรงนี้สวยมากดอกไม้
จะเคลมอะไรนะ
นานแล้วเนาะ
อ่าพระเจ้าเจ้าหญิงสิริวัณวลีก็ประมาณนี้เนาะ ก็อยู่ในแผนของพระพรหมแล้วก็แก๊งกระบวนการนักการเมืองนะคะ
นี่ก็อีกหลอกหลอกเงินวังมาซื้อไว้ทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็จะเห็นภาพที่แล้วมาที่ว่า อ่า มีนายทหาร
อันนี้ก็หลอกเงินวังมาซื้อไว้อีกนะ
ขับรถพุ่งชนพระเจ้าอยู่หัว รถพัง แต่พระเจ้าอยู่หัวไม่เป็นอะไรนะคะ
นานแล้วล่ะ
ที่เสด็จประพาสทางใต้นะคะ
อยู่ในซอยกาหลง
ที่คอมมิวนิสต์จะเล่นงานนะคะ จะจะทำร้ายท่าน แต่พระองค์ก็ไม่เป็นอะไร วันนั้นไปก็มีใครนะ มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าสมเด็จพระนางเจ้า
อันนี้ก็อีกแปลงหนึ่งนะคะ
พระพันปีหลวง แล้วก็ อ่า สมเด็จพระเทพกับฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เสด็จไปนะคะก็
หลอกเงินพระเจ้าอยู่หัวมาซื้อเนาะ
ก็มีการระเบิดวางระเบิดสองลูกนะคะ
แล้วก็กะว่าจะซื้อเป็นของตัวเอง กะไม่ซื้อหรอกจะยึดเป็นของตัวเองเลยการทำมนต์ดำให้
ก็พระองค์ก็ปลอดภัยนะคะก็วันนี้หนูก็เก็บที่คืนนะคะ
นะ ให้เสียชีวิตกันก็ไม่ได้นะคะ
อันนี้ก็เป็นที่ที่เขาหลอกขายหลอกซื้อเอาเงินพระเจ้าอยู่หัวไปซื้อซอยกาหลง
ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะห้ามนะคะ
แล้วก็อีกมากมายฝั่งตรงข้ามเส้นสนามบินน้ำนะคะ ก็หนูเก็บคืนให้แล้วนะคะ ขอให้พระองค์ได้ที่คืนได้ทรัพย์สินคืนนะคะ